นมัสการครับผมอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคนมีโชค
เอาคือคือเสียงส่งอ่า บ่เป็นแต่ไม่เรียวไม่แรงเลยครับอาจารย์ เป็นจังได
มันบ่มี เป็นนั่น
บ่สำบายบ่ครับ
บ่ล่ะ
อ๋อ
เป็นหยัง
จักแล้วเห็นเว้าสีค่อยๆอะนะครับ
อืมเสียงห้องกากากอยู่สมบ่
<laughs>
มันเสียงไหนสิว่าว่ายังไงสมบ่
อ๋อ
เว้าแห้งก็ว่าเว้าแห้งเว้าค่อยก็ว่าเว้าค่อย
อืมก็ เอาเว้าพอดีก็ได้ครับสนะ
อืมก็เว้าจังซี่แหละ
ครับ พระอาจารย์นั้น เอฟ ซี เพิ่น ส่งต้นฝรั่งมาให้ปลูกครับ เพราะว่าพระอาจารย์ต้อง ฉันฝรั่ง นะครับเพิ่นก็เลยว่า เอาเอาเป็นต้นมาโลด
อืม
เอฟ ซี ชลบุรีครับผม
บ่
ครับ
สาธุสาธุ
อ่า นี่นะมีมีจากต้นอยู่ครับสี่ห้าห้าหกต้นนี่แหละครับ ฝรั่งไส้แดงนี่ครับอาจารย์
บ่
ครับผม
ใส่แดง
ใจใจข้างในมันจะสีแดง
โอ้เป็นก็จังอัน บ่ว่ารุ่นใดเห็นบ่
ฮะ
บ่ว่ารุ่นใดบ่
บ่ว่ารุ่นใดจังไหนครับ
บ่บ่ว่าหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เปิดออกมาก็สีแดงเลยบ่
แดงครับผม
อืม
แต่ว่าก่อนอื่นต้องให้มันเป็นหน่วยก่อนครับ
เออก็เข้าใจอยู่ใครจะมากินเป็นต้นก็กินเป็นต้นก็สิบ่ไปปลูกกันหยัง
แต่อ่าเดี๋ยว หลวงตาปริศนาเพิ่นมักปลูกต้นไม้เนาะแต่ว่าผมบ่แน่ใจว่าต้องเอาใส่กระถางใส่เอ่อ
โอ้ ลืมลืมลืมตัว
ต้นอันนั้นไว้บ่
กันบ่เรื่องต้นไม้ เอาเอาให้เพิ่นนะ ในเม็ดมะละกอ
โอ้เม็ดมะละกอ
เพิ่นสิว่าจะปลูก
โอ้โอ้โอ้ ครับหลวงตา
นะเพิ่นว่าจะปลูก
โอ้มาน้ำกับท่านออาบอ่ากลับมาตนะ
เออ กลับมาจะหน้าไปเฮ็ดหยังหน้า หน้าคือว่าแล้วแล้วแล้ว
เอ้าต้องไปทุกมื้อเด้ครับอาจารย์ไป เบิ่งว่าเบิ่งควายแล้วก็ไปหาอยากหากินนะครับ
เออมื้อนั้นว่าจะไปตัดซอยอยู่ ตัดจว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 ดอยู่
บัดนี้พระอาจารย์ครับเป็นจังไดแน่เนาะบาดนี้อัน มีความเคลื่อนไหวหยังบ่ครับ เห็นพระอาจารย์ตามคนมีโชคฮอดบ้าน
ตามไปซื้อขี่ไปธุระก็เลยแวะไปมันก็ได้ทางโค้งก็ได้เลี้ยวไปหันไปซื้อ
โอ้กลับมาจากธุระบ่ครับ
เออไปร้านค้าไปซื้ออันนี้มาให้เป็น
อืม
มา เมื่อนี้จะเน้นตัวเดียวกัน มื่อนี้
โอ้เน้นได้แล้วบ่ครับนี่
เน้นตัวเดียวเน้นตัวเดียวกัน
ใช่เนาะบาดนี้เนาะ
นั่นเน้นตัวใต้
ปูแต่ปะขาวมาเน้นแล้วเปล่าครับ
เน้นตัวใต้ เน้นวงกลมแปดศูนย์ตัวเดียวเนอะ
วงรถเหรอครับอาจารย์
อืม
เดี๋ยวนะครับผมหาปากกาแดงจักหน่อยนะ เดี๋ยวนะ วงเก่าแปดศูนย์หรือว่าวงแปดศูนย์ครับ
บอแปดศูนย์ตัวเดียว
หรือจะเขียนไม่ดีป่ะครับผมอาจารย์
อืมหลาย
อ๋อ เอาวงแปดศูนย์ตัวเดียวกับวง
นี่ก่อน อันนี้ก่อน
ครับ
เพราะว่าปงปูนไงก็ได้มา
มาหอดนี้ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับมาหอดวงเลยครับผม แต่ว่าบัดนี้ ปูเพิ่นมาว่าจังไหนเนาะครับอาจารย์
มาว่าอย่างหรอก มันเก้านะถ้าเพิ่นลบเก้าทีม
พอลบเก้าทิ้งบาดนี้
เหลือแปดศูนย์ตัวเดียวมงกง
ลบเก้าออก
อืม จะมาเขียนเป็นเกียร์ที่สองมันมา นั่นจะแปดศูนย์นะบัดมันไม่เก่า
อืมล่าสุดเหลือแต่เลขแปดศูนย์เลขเก้าออก
อันนี้แต่ว่าไผก็ใส่ก็ใส่บริวารได้อันนี้คือว่าบอกตามมันให้ฟังนะ
ครับ เว้าตามความฝันให้ฟัง
นั่นแหละ ของผู้ประเขาน่ะที่แม่น
น่าจะเป็นปูปะขาวเพราะว่ามาเขียนไว้หม่องเดียวที่ปูปะขาวเพิ่นเคยมาเขียน
อืม
รอบนี้กะกะบ่เห็นคือเก่าบ่ครับว่าเห็นผู้ใดมาเขียน
บ่ จักสิมันผู้ประเขาว่าแม่นจังซี่นะเข้าใจบ่เพราะเขาบ่เห็นตะกี้มันเห็นที่แรกก็เห็นหลังอยู่บ่ล่ะตะกี้น่ะ
ครับผม ครับ
บัดนี้บ่เห็นนั่นนะแต่ว่ามามื้อแรกมาเขียนนั่นเอ้ยนี่เป็นเก้าแปดศูนย์มันบ่
ครับผม
บัดนี้มามันไม่ไม่เห็นแต่แปดศูนย์ซื่อๆนะ
ครับ
อันน่ะซ้ำนั่นนี่
ครับ
จังว่าบอกมาก็บอกมาบอกมาแน่มันตัวนี้
อืม
ต้องปวน บ่พูดมันตั้งแต่นั่น
บ่ท่านมีความเคลื่อนไหว
มา
ของในส่วนของปูพุ่ม
แสดงว่าสัญจรดีๆบ่
ครับ สัญจรสระบุรีครับ แปดศูนย์นี่สิเป็นล่างหรือเป็นบนเนาะบาทนี้เนาะ
ตักแล้วอันก็บ่ฮู้จักแล้วกันฮู้จักก็ ขายวัดซื้อแล้วล่ะที่
<laughs>
บ่ฮู้จักก็ยังว่าแค่ความฝันไปจังซั่นล่ะ
ครับ อันนี้ล่าสุดฝันเมื่อคืนเมื่อคืนเนาะครับอาจารย์เนาะ
อืม
อืม คือบ่บ่เห็นผู้มาเขียนนะครับ
บ่แล้ว
ตัวเลขนะมีแต่เห็นเลขอ่าขึ้นแรกที่เห็นนี่คือเห็นเก้าแปดศูนย์
อืม
บาดนี้ เหมือนกับว่ามาลบเลขเก้าออกเพราะว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้เหลือแต่แปดศูนย์อยู่
อืม
ว่ามันเพิ่นสิเอาเลขเก้านี่บ่เนาะไปออกเนาะ
จักแล้วนั่นก็บ่ฮู้จักแล้ว
จังไหนก็ต้องพิจารณาเบิ่งนะครับบาดนี้
แต่ยังว่าอันนี้ไปเรื่อยๆก่อนจังซี่นะเพราะว่าสัญจรเนาะ
ครับ แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าเป็นปูปะขาวอีหลีตัวเลขเพิ่นนี่บ่มีสับขาหลอกนี่ครับ
บ่
เท่าที่ผ่านมานะครับถ้าออกคือออกเลยครับบ่มีขึ้นมีลง
อืมบ่ บ่คือของ
เลย
ผู้นี้เรียนบ่
มันคือของปูภูมินี่ครับของปูภูมินี่ต้องพิจารณาอย่างดีแต่ว่าของปูปะขาวนี่ถ้าออกคือออกเลยออกตัวที่เพิ่นให้นั่นล่ะสองตัว หรือสิสามตัวก็แล้วแต่
เพราะว่ามันออกบนออกล่างนี่ของผู้ผู้ปะขาวก็ออกเรื่องว่านั่น
ครับ
ผู้ปะขาวออกเจ็ดสองนั่นมาบน
ครับแล้วก็มาออกแปดเจ็ดสองอีก
ของผู้พุ่มออก
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า มันบ่คล้ายๆกันบ่ซั่น
<laughs>
นั่นล่ะ
อืม ว่าแต่ว่า เลขศูนย์แปดศูนย์เก้านี่ถือว่าสวยงามอยู่ที่ครับอาจารย์สวย เลขสามตัวไปถือว่างามอยู่
ก็แล้วอันนี้ก็แล้วแต่พิจารณาเอานะ
ครับ แต่ว่าห้าแปดหกนี่บ่งาม แต่ว่าเลขบ่งามก็สามารถออกได้แต่ว่าพระอาจารย์ครับ ในส่วนของตัวเลขหกหกนี่ครับ ที่ว่าพระอาจารย์ปู่บอกว่าให้ เสี่ยงให้เสี่ยงเอาให้เสี่ยงให้เสี่ยงเอาพระอาจารย์เอามือซ้ายลงไป
เสี่ยง
อธิษฐานว่า
เป็นบน
มือซ้ายให้กำเป็นบนมือขวาให้กำเป็นล่าง
อืม
นะครับ มือซ้ายกำออกมาได้หาแปดหกมือขวากำออกมาได้หกหก
อืม
หกหกแล้ววันนี้ เอฟ ซี เพิ่นว่าแอดหกหกแอดคือบ่ตีเป็นหกสองว่าซั่น
ตักแล้วเอากันแล้วแต่เพิ่นแล้ว
เป็นหยังคือเป็นหกเก้าเป็นหยังคือบ่เป็นหกสองว่าซั่น
เอาป้าจันพลิกหัวซื้อ
<laughs>
พลิกหัวไว้
ครับ พลิกจากหกหกเป็นหกเก้าพลิกไว้
อืม
หกหกเป็นหกเก้าพลิกไว้ถ้าเดี๋ยวมันพลิกจังสี่ครับ
อืม อืม
ครับ เอฟ ซี มันว่า แอดมันเป็นหกสองก็ได้เด้อแอดว่าซั่น <laughs> อืม เอาก็ถือว่า
นั่นก็จะอยู่แล้วนะ
ครับโดยปกติถ้าเป็นปู่ตาปะขาวมาให้แนวทางไว้จริงๆเลขสิบ่เคลื่อนไปไส
ตัววงกลม
นะครับสิบ่เคลื่อนไปไสเลยจะอยู่นิ่งๆเลย
รอดแต่ของ ผู้ใหญ่บัดนี้
ครับงวดนี้เลขสัญจรเลขสัญจรนี่เลขปูใหญ่นี่ เข้าดี เลขเลขปูพุ่มนะครับเข้าดี ลองเบิ่งว่างวดนี้ หลังจากมือนี้ไปมือนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับต้องรอเบิ่งว่า
เรื่องของที่อะไรที่นั่น
ครับเลยออกวันที่วันที่หนึ่งหนึ่งกันยายน ยังเหลืออีกหลายมือนี่ครับอาจารย์
หลายบ่แต่นี่หรอกคุณน่ะคุณน่ะล้างวัดศีลคุณน่ะบาด
ครับ
บ่ล้างวัดศีลก็วัดศีล
ครับ
ของปูนี่นี่
ครับของปูพุ่มที่ครับ
ที่ประมาณวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบห้ากับมือกับมือที่ท้ายเลย เลขปูน่ะ
ครับ
สัญจรน่ะ
เลข พระสัญจร
อืม มันสรุปมือท้ายเลย
ครับ เป็นยังสั้นอีหลีนะครับอาจารย์เนาะ
แต่ว่าขันเจอมาว่าว่าฟังหลายมันมันหลายสิ่งของเพิ่นน่ะ
ครับ
มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนถ้าไปสรุปมือท้ายแล้วของปูนึงว่า
อืมเนี่ย ผมบอกเขามาสองมือ เอฟ ซี ก็ถามหาแล้ว
เอากับมากัน
เจ้าคือว่าไปหาพระอาจารย์ว่าใครมาสั่น
มากับมากันขึ้นมากับมากับมากับมาแต่ไหนหาเจ้ากับฟันกันเขาก็ว่ากันไปที่ก็ได้ตัว
ผมก็โอ้ยกัน มันเกิดจังไหนอยู่นะครับอาจารย์ถ้าสมมุติว่า บ่ฝันกับจักสิเรายังสู้เอฟซี
อันนี้ก็สิมาตั้งตั้งแต่มาแตะเลขวันเนาะ
ฟัง คันว่าเรื่องนี้ผมกับบ่มีแนวสิเว้าจังซี่ไหมครับ
เพิ่นว่าจังซี่เพิ่นว่าแม่นบ่ ได้เลขแต่ว่าขอได้ยินเสียงแนวว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวมาเว้ากันเลยตัวนี้ว่าฮอดมื้อแลงมื้อเช้าอะไรตัว
คันว่าเว้าเกี่ยวกับเลขคนมีโชคกับบ่มีอีหยังสิเว้าคือกันแล้ว
อื ม เอามันก็สิมีไปเรื่อยๆอยู่ล่ะ
เอากะ
ท่านบ่นะครับมีคนโทรมาถามอยู่นี่
ครับ
ก็มีโจว่าเขามาว่าพระอาจารย์มาอยู่นี่ จักสิว่าจังไดอีกก็ได้
แต่ว่า เอฟ ซี ก็ว่าแอดบ่เป็นหยังดอกว่าซั่นบ่เข้ามันก็เป็นปกตินั่นล่ะ แต่ว่าก็จังใดก็บอกพระอาจารย์ไทยบอกเพิ่นบอกกล่าวปู่ภูมิเด้อว่าซั่นคันบ่เข้าหลายอะไรก็ เอฟ ซี ก็
แม่นี่จริง
สิบ่มีเงินซื้อกับข้าวแล้ว <laughs> จำปนจนจำแก้วจนออกเหลืองแล้วครับพระอาจารย์ครับ
มันก็คือว่าจังไรเนาะช่วงนี้เนาะมันเป็นระบบปีนี่ไหม
ครับ
เออที่เขาแบบงวดนี้ละ
ครับผม
ชั้นจรนี่ละ
เลขสัญจรนี่ทีเด็ด
อืม
นะครับเลขสัญจรนี่ที่เด็ดเลย นะครับ เอาสรุปก็คือตอนนี้นะครับตัวเลขของปูพุ่มยังไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนเลขปูตาปะขาวครับจาก ครั้งแรกที่อาจารย์ไข่ฝันนะครับเห็นตัวเลขเก้าแปดศูนย์นะครับแต่ว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับ ตัวเลขเก้านั้นถูกลบออกไปแล้ว นะครับมองเห็นอีกเห็นแค่แปดศูนย์แค่นั้นนะครับก็เลยวงไว้สกอนที่แปดศูนย์ครับผม
เนี่ยผู้บักเขาเออเรียกกันผู้พุ่มนี่ สัญจรมันเป็นที่มาอยู่สี่เตีย
ครับ
มาเราสองแล้ว
ครับ
เหลืออีกสองเท่านั้น
ครับผม
ไปเบิ่งว่าเตีย มาอีกสองนี่คือกับมือสุดท้ายเท่านั้น
ครับ อีกสองเทื่อที่ครับ
อืมแต่ว่าเป็นออกมายังจะเป็นออกตะไคร้มาให้มันออกมาก็ได้
<laughs> แต่ว่างวดนี้ปูยังบ่ได้เอาอย่างมาให้เนาะครับอาจารย์เนาะ
บ่นะเพิ่นให้เสียงเบิ่งซื่อดินะ
ครับ
เอาเสียงให้เฮาเสียงเบิ่งหั่นนะ
ครับ
เพิ่นจะได้บอกอย่างนี้
ครับ
เพิ่นเอาให้มาก็เอาเสียงเบิ่งสินะเอาตกกับเบิ่งโน่นนะ
อืมเอาเดี๋ยวผม
คือคือว่าง่ายๆคือว่าตัวนี้มันเป็นของผู้นี้อยู่จังซี่นะ
ครับ
ท่านออกจากเพิ่นจังซี่นะ
แต่ว่างวดที่มันออกสองเจ็ดสองนั่นปูเอากุ้งมาให้พี่ครับอาจารย์
ก็นั่นน่ะ
เดี๋ยวผมงวดนี้ผมสิรุ่นว่าปูจะเอากุ้งหรือจะเอาไข่มาให้
แต่เรามาทั้งสองอย่างเลย ทอดใส่กันรถบ่
เอาใส่กันเลยครับ ทอดใส่กันทอดไข่ใส่กุ้งนะครับ
เออไม่หลายแบบนี้ก็นี่แหละนี่นะ
ครับ
ของปูนี่รออยู่กันคือวันศีลบ่ก่อนวันศีลหรือหลังวันศีลแล้วก็มื้อสุดท้าย
ครับ
อันน่ะ
วันพระนี่ตรงกับวันใดครับอาจารย์
วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ตรงกับวันพฤหัส
วันพฤหัสมื้อนี้วันจันทร์ นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเหลืออีกสามวัน
แล้ว แล้วกับวันที่สามสิบเอ็ดกับพฤหัสด้วยกัน
ครับ
เรียกว่าวันศุกร์
แรมหนึ่งค่ำ เลขออกตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือน เดือนเท่าเอียงบ่ครับเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดมาจากเดือนสิบบ่ครับ
ว่าเดือนเก้า
ฮะเดือนเก้าบ่ครับ
เขาวันสามได้เดือนได้เดือนนึงบ่เขาวันสามเขาเข่าหนึ่งเขาเข่าเดือนนึง
ครับ อ๋อแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าเพราะว่าปีนี้มันแปดสองหน
เขาที่หนึ่ง อ่า
ปีนี้แปดสองหน
ที่จริงมันใกล้วันสามแล้วก็ไม่แปลกคนเดียว
ครับ
มันจะมีทำนี่ละอันนี้นะ
ครับผมเอาก็ตั้งสิทธิ์รบกวนพระอาจารย์สันนี่ครับผมขอบคุณพระอาจารย์
อืม อ่าสาธุ